ที่นี่ห้างไอคอนสยามกรุงเทพค่ะ บรรยากาศกรุงเทพยามค่ำคืนนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ห้างไอคอนสยามค่ะ เอ้นะคะ ว้าว รถก็เยอะคนก็เยอะ รถติดด้วยนะคะ ดูค่ะ ด้านหน้าเราเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีเจริญนครค่ะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งหรืออีกฟากหนึ่งของห้างไอคอนสยามก็จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา เรียกได้ง่ายๆว่าห้างไอคอนสยามเขาตั้งอยู่บนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มีท่าเรือด้วยนะคะ เรียกว่าท่าเรือไอคอนสยามค่ะ และในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของแต่ละปีที่ลานน้ำพุของห้างไอคอนสยามเขาก็จะมีการจัดงานเทศกาลสงกรานต์หรือประเพณีสงกรานต์ใช้ลานน้ำพุทั้งหมดลานด้านหน้าของห้างไอคอนสยามที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเปิดให้ประชาชนเล่นน้ำได้ตลอดทั้งวันแล้วก็ในช่วงค่ำด้วยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างให้ผู้คนหรือนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่มาเที่ยวห้างไอคอนสยามได้เพลิดเพลินเจริญใจกับเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะส่วนปีนี้ถ้าท่านใดมาไม่ทันนะคะเตรียมตัวเลยค่ะปีหน้านะคะที่ห้างไอคอนสยามก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ามาเล่นน้ำสงกรานต์นะคะตอนนี้คุณรตีจะพาไปชมบรรยากาศทั่วๆไปในยามค่ำที่ด้านหน้าห้างไอคอนสยามตรงลานน้ำพุนะคะเขาจะมีการจัดแสดงโชว์มีการละเล่นต่างๆแล้วก็ผู้คนก็มาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานและอีกสักครู่ก็จะได้ชมน้ำพุเต้นระบำด้วยและก็จะได้ชมบรรยากาศยามค่ำคืนของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งถ้าเรามองไปเห็นสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องตึกสูงโรงแรมหรืออาคารสูงมากมายซึ่งเขาจะเปิดไฟแสงสีสวยงามเลยทีเดียวค่ะส่วนในลำน้ำเจ้าพระยาก็จะมีเรือลำน้อยใหญ่ล่องลอยกันไปมานะคะแล้วก็มีไฟแสงสีสวยงามเช่นเดียวกันอุ๊ยฟังคุณรตีพูดแล้วอยากจะชมแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวตามคุณรตีไปชมบรรยากาศทั่วๆไปที่คุณรตีว่ามาแล้วพร้อมๆกันเลยค่ะ